ทักทายจากเมืองกลางหุบเขาของอินเดียด้วยนะคะ วันนี้ก็มาทักทายด้วยบรรยากาศฝนตกกันเหมือนเดิมค่ะ ที่ไทยมีฝนตกกันบ้างไหมคะ ส่วนทางนี้เนี่ยฝนตกทั้งวันเลยค่ะ ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในครัวแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นด้วยการต้มไข่กันค่ะ ระหว่างต้มไข่นะคะ ก็มาเตรียมเครื่องแกงกันค่ะ วันนี้ก็ใช้เป็นหอมแขกหนึ่งหัวนะคะ แล้วก็เดี๋ยวก็จะมีมะเขือเทศเพิ่มอีกหนึ่งลูกค่ะ มะเขือเทศใครจะนำไปปั่นก็ได้นะคะ หรือว่าใครจะมาสับแบบละเอียดแบบนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะ จากนั้นก็ปอกเปลือกให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันค่ะ หลังจากใส่น้ำมันก็ใส่ผงขมิ้นค่ะ พริกป่นนะคะ แล้วก็มีเกลืออีกนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ตามด้วยไข่ต้มของเรานะคะ ที่ผ่านการผ่าซีกมาแล้วครึ่งหนึ่งค่ะ ก็ใช้แค่สองฟองนะคะ เพราะว่าอีกฟองนึงเนี่ยเก็บไว้ผสมกับเครื่องแกงค่ะ เมื่อได้สีสวยแบบนี้ก็สามารถตักขึ้นได้เลยนะคะ แล้วก็กระทะใบเดิมเนี่ยให้ใส่หอมแขกลงไปผัดค่ะ ก็จะผัดไปจนกว่าหอมแขกของเรานั้นส่งกลิ่นหอมแล้วก็เปลี่ยนสีค่ะ สำหรับใครที่อยากได้ชุดอินเดียแบบนี้นะคะ ก็มีสีฟ้าค่ะ สีเขียวนะคะ สีม่วงค่ะ แล้วก็มีสีชมพูค่ะ รายละเอียดตามนี้เลยนะคะ หรือไม่ก็สอบถามได้ที่เพจสถานีอินเดีย by สะใภ้อินเดียค่ะ กลับเข้ามาในครัวกันต่อค่ะ ตอนนี้หอมแขกของเราก็สุกแล้วนะคะ แล้วก็ใส่ผงยี่หร่าลงไปประมาณครึ่งช้อนค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยมะเขือเทศที่เราเตรียมไว้นะคะ ใส่ลงไปผัดรวมกันเลยค่ะ หอมแขกแล้วก็มะเขือเทศเนี่ยก็ถือว่าเป็นวัตถุดิบสำคัญของเครื่องแกงอินเดียค่ะ หลังจากผัดไปได้สักพักนะคะ กิ่งก็ใส่ผงผักชีค่ะ เติมน้ำเปล่านิดหน่อยค่ะ จากนั้นก็ใส่ไข่ต้มของเราลงไปนะคะ อันนี้ก็คือจะมาบี้บี้ให้เข้ากับเครื่องแกงค่ะ ก็เป็นไข่ต้มหนึ่งฟองนะคะ ที่เก็บไว้นั่นแหละ อยากให้ลองจินตนาการนะคะ เครื่องแกงหอมๆ แล้วก็นำมาบี้กับไข่แดงแบบนี้ทุกคน คือรสชาติมันนัวมาก จากนั้นก็ใส่ไข่ที่เราเตรียมไว้ลงไป เพิ่มความหอมด้วยใบลูกซัดแห้งนะคะ ใครมีผักชีเนี่ยสามารถสับแล้วก็ใส่ลงไปได้เลยค่ะ อร่อยมาก เมนูไข่ต้มของเราก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ กิ่งทานกับข้าวธัญพืชค่ะ ส่วนของลูคัสก็เป็นแป้งทอดพาราท่าค่ะ ทาเนยหอมๆนะคะ แล้วก็ทานกับไข่ต้มค่ะ เมนูไข่ต้มของเราในวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ต่างคนต่างทานคนละแบบค่ะ บรรยากาศอินเดียบนเขาในวันนี้ก็มีความชุ่มฉ่ำมากๆเลยค่ะ